เขาทําอะไรมาใส่ลล้ป้ายสีก็เ,เฉยเหมือนพระศาสดาบอกสีมาละบายในอากาศสีติดอากาศไหม,ไมก็ไม่ติดนะใครเ็าจะใส่ลล้ป้ายสีเขาจะด่าทอว่าเราทําจิตให้เสมอกับดินให้เสมอกับน,น้ําคนเอาเท้ากระทืบ,บดินเอาจอบมาขุดดินบ้วนน้าลายใสยอุจจาระประสะัสสาวะรถใส่ดินดินก็เฉยคือยมต้องนิ่งต้องนิ่งมากตอนนี้ปัญหาเกิดแล้วเราต้องนิ่งนิ่งนะ ทำติดเสมอด้วยน้ําใครเขาจะเอาของสปรก,ปกโศกโรกทิ้งลงในน้ําน้ําก็ไม่อิดหนาละอาใจยน้ําก็นิ่งเฉยทีนี้จะนิ่งได้ต้องมีเครื่องอยู่อยู่ด้วยธรรมะคืออนาปานสติทําให้มากนะเอาธรรมะเป็นเพื่อนนะเหมือนพระศาสดาตรัสเนี่ยนะพราหมณ์ที่มายืนด่าพระพุทธเจ้าเนี่ยนะก็ด่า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 พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเออพราหมณ ญาติเคยมาบ้านพราหม์บ้างไหมบอกเคยแล้วเคยพราหม์เคยเวลาญาติพี่น้องมาสู่บ้านเนี่ยเคยเอาข้าวเอาน้ําให้เขาบ้างไหมก็บอกเคยแล้วถ้าญาติที่มาเยี่ยมพราหม์เนี่ยไม่ทานข้าวและน้ําที่พราหม์เอาไปให้เนี่ยข้าวและน้ําจะเป็นของใครพราหม์ก็บอกว่าก็เป็นของเขาเหมือนเดิมพระศาสดาก็บอกว่าเนี่ยการด่าของพราหม์เนี่ยเป็นของพราหม์แต่ผู้เดียวนะ เพราะว่าตถาคตไม่บริโภคร่วมนะ,ะนั้นเราไม่ไปบริโภคร่วมกับเขานะอกุศลก็เป็นของเขาฝั่งเดียวเพราะเวลาคนเขาทําร้ายยด้วยอกุศลเนี่ยเขาต้องคิดก่อนเมื่อเวลาเขาคิดเนี่ยเขาประกอบด้วยอกุศลกรรมบทสิ์จิตของเขาเนี่ยกำลังตกอยู่ในนรกกัมเนราชารเปรตวิสัย